สวัสดีครับทุกท่านครับ นี่คือแมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับ คุยเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยกันนะครับตลาดซื้อขายต้องบอกว่ามีอะไรให้น่าตามเยอะมีรายละเอียด มี detail ที่ไม่เหมือนกับบอร์ดบริหารชุดเดิมครับ และเคสล่าสุดก็คือกรณีของบังบัตครับโซฟิยานอัมราบัต อัมราบัตในหมดสัญญายืมตัวกับแมนยูเรียบร้อยครับหลังจากนี้ถ้าเกิดว่าแมนยูต้องการซื้อขาดก็ต้องจ่ายตังค์นะครับตังค์ที่ต้องจ่ายเนี่ยประมาณสัก 20 ล้านยูโรแต่แมนยูยังไม่จ่ายแต่ยังอยากได้มันคืออะไรครับเดี๋ยวคลิปนี้เล่าสู่กันฟังนะครับเป็นหนึ่งในความเก๋าเกมของบอร์ดบริหารชุดใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรวมถึงวันนี้เดี๋ยวเล่าเรื่องอันโตนี่ด้วยนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเจ้าตัวจะโดนปล่อยออกจากทีมนะครับอันโตนี่ว่าอย่างไรเดี๋ยวเล่าสู่กันฟังนะครับและที่สำคัญมีดีลลับของแมนยูอันนี้ฟังไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันนะครับยังไม่ได้มี มูลอะไรมากมายนะครับฟังไว้เป็นฐานบางๆเบื้องต้นก็แล้วกันนะครับและคลิปนี้สัพเพเหระส่งท้ายผมขอหยิบเอาเรื่องเกมอุ่นเครื่องเกมกระชับมิตรเกมแมตช์พิเศษระหว่าง BG กับดอร์ทมุนด์ที่ BG อัดดอร์ทมุนด์ไป 4-0 มาเล่าสู่กันฟังในสัพเพเหระส่งท้ายนะครับเพราะอยากจะเล่าโดยความรู้สึกส่วนตัวว่านี่มันคือ มูลค่าที่สโมสรและก็ฟุตบอลไทยได้แบบเต็มๆเลยนะครับผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของการแข่งขันนะครับไม่ได้ไปเอาแบบนั้นหรอกนะครับเพราะว่าเราก็รู้เข้าใจกันอยู่มันคือเกม pre-season แล้วก็เรื่องของตัวผู้เล่นสภาพร่างกายมันแตกต่างกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราสู่กันฟังทั้งหมดในคลิปนี้นะครับใน แมนยู Corner เด็กผีมาคุยกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกคลิปจาก Fluke Family ครับ มาครับทุกคนครับคุยกันเรื่องของแมนยูไนเต็ดกันนะครับโดยเฉพาะเรื่องของตลาดซื้อขายมีให้ตามกันแบบรายวันเลยนะครับเรื่องมันก็จะเรียกว่าคือโฟกัส ตามเป็นจุดๆไปนะครับตามจุดของเดลิกตามจุดของ แบรนด์เวดอูกาเต้นะครับแล้วก็ โซฟิอันอัมราบัตครับบางบัตของเราเนี่ยนะครับที่หลายๆคนถามถึงนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยในกรณีของอัมราบัตหลังจากนี้จะเป็นอย่างไรครับก็มีข่าวอ้างอิงนะครับจากผู้สื่อข่าวอย่างฟาบริโซ โรมาโน่นะครับตอนนี้เขาบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังไม่ได้บอกว่ากำลังได้แจ้งไปยังฝั่งของสโมสรฟิออเรนติน่านะครับว่าแมนยูนั้นจะไม่เปิดใช้ออปชั่นในการซื้ออัมราบัตขาดซึ่งออปชั่นในการซื้อขาดหลังจากยืมตัวเสร็จแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 20 ล้านยูโรแมนยูจะ ไม่ใช้ออปชั่นนี้แต่มันมี เรื่องที่สลับซับซ้อนขึ้นมานะครับตามเนื้อข่าวบอกว่าแต่แมนยูยังให้ความสนใจเอริกเทนฮากยังชอบในตัวของอัมราบัตอยู่และยินดีที่จะเจรจาเรื่องของเงื่อนไขต่างๆที่แตกต่างออกจากเดิมครับเนื่องจากว่าตัวของอัมราบัตนั้นเป็นที่ชื่นชอบของเอริกเทนฮากครับ คำถามก็คือว่าแล้วจะไปดีลจะไปเจรจากันใหม่เนี่ยทำแบบไหนอย่างไรครับ ทำแบบนี้ครับ อาจจะเป็นการเจรจาเรื่องของโครงสร้างเงื่อนไขดีลใหม่ครับทุกคนครับที่มันแตกต่างจากเดิมนะครับซึ่งเป็นดีลที่บอร์ดบริหารชุดเก่าเนี่ยเคยคุยกันเอาไว้เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วซึ่ง ก็คาดว่าน่าจะเป็นการหาทางออกเพื่อทำให้ค่าใช้จ่ายทุกคนลดได้ลดต่อได้ต่ออะไรประมาณนี้นะครับไม่จ่ายแบบที่ถูกเรียกว่าจำเป็นต้องจ่ายอีกแล้วไม่จำเป็นต้องจ่ายอะไรแบบนี้นะครับลดราคาลงอีกได้ไหมนะครับก็เป็นการคุยกันเพื่อหาทางออกเรื่องของค่าใช้จ่ายให้ดีลนี้ถูกลงครับรวมถึงอันนี้ฟังดีๆนะฮะรวมถึงจะเป็นการกันเอาไว้ครับว่าถ้าเกิดว่าแมนยูพลาดไม่ได้มาเนียอูกาเต้ยังมีโซฟิยานอัมราบัต เจ๋งไหม <laughs> เจ๋งไหมเรื่องแบบนี้เนี่ยมันไม่เห็นในบอร์ดบริหารชุดเดิมนะทุกคนเจ๋งนะคือหมายความว่า บอร์ดบริหารของแมนยูก็รู้ว่าตัวเองมีสิทธิ์จะไม่ได้มาเนลอูกาเต้มันก็มีมุมในนั้นมันนั้นอยู่ ดังนั้นถ้าเกิดว่าพวกเขาไม่ได้อูกาเต้จริงๆยังมีอัมราบัต อะไรอย่างนี้นะครับนี่คือเรื่องของงานบริหารในแง่ของการซื้อขายครับทุกคนครับก็ถือว่า มันก็เห็นของจริงๆนะครับตั้งแต่โจชัวเซิร์กเซ่นะครับตั้งแต่ เลนี่โยโรนะครับแล้วก็ดีลคนที่3ที่กำลังจะเกิดขึ้นซึ่งไม่รู้ว่าจะเป็นใครนะครับอันนี้คือ เรื่องหลักนะครับของโซเฟียนอัมราบัตที่จะพูดถึงในคลิปนี้นะครับ คราวนี้มาดูเรื่องของดีลที่จะดึงเข้าอีกดีลหนึ่งที่เราตามกันมาค่อนข้างนานเหมือนกันครับนั่นก็คือมาตายเดลิกนะครับ อ้างอิงจากอูริคเนสครับซึ่งเป็น ที่ปรึกษานะครับแล้วก็เป็นอดีตประธานของบาเยิร์นมิวนิกนะครับเขาพูดกับแม็กซิมิเลียนคอกนะครับเขาบอกว่า มันเป็นไปได้ครับที่จะมีกองหลังย้ายออกจากทีมอูริคเนสพูดแบบนั้นนะครับเขาบอกสำหรับเขาเนี่ยมาไตเดลิกเป็นนักเตะดัตช์แล้วก็โค้ชของแมนยูก็เป็นคนดัตช์ด้วยนะครับเขาบอกว่าดังนั้นเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าหากว่า ตัวของเขาเนี่ยเลือกที่จะอยู่ต่อตัวเขาก็คือหมายถึงว่าตัวของมาไทเดลิกนะครับ แต่ส่วนตัว ของอูริคเนสเขาบอกว่าเขาเลือกที่จะไม่ขายอุปเมกาโน่ฮะ มันก็เป็นในเป็นนัยยะอะไรบางอย่างเนาะนะครับ <laughs> ก็ถือว่าก็ยังอยู่ในกระแสของความเป็นไปได้ครับสำหรับมาไทเดลิกนะครับ เอาไปที่ดีลลับฮะเป็นโกบราซิลครับที่เขาพูดถึงดีลนี้ขึ้นมาแต่อันนี้ฟังไว้บางๆเป็นฐานก่อนแล้วก็แล้วกันนะครับเป็นดีลลับของแมนยูไนเต็ด โกบราซิลเนี่ยบอกว่าแมนยูเตรียมก็ยื่นข้อเสนอ17ล้านปอนด์ในการคว้าตัวริชาร์ด ริออสครับมิดฟิลด์ทีมชาติโคลัมเบียวัย24 ปีจากสโมสรพาลไมรัสครับโดยมีรายงานว่าแมนยูเนี่ยมีการติดต่อสอบถามล่าสุดแล้วนะครับแล้วก็นอกจากแมนยูเนี่ยยังมีเอซีมิลานที่ให้ความสนใจของริออสอีกด้วยครับอันนี้ฟังไว้เป็นข้อมูลพื้นฐานก็แล้วกันนะฮะ ไปดีลขาออกอ่ะวันนี้ไปกันแบบเร็วๆครับอันโตนี่เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาผมพูดถึงเรื่องอันโตนี่ว่าอาจจะถูกปล่อยยืมออกจากทีมเพื่อ save เรื่องของค่าเหนื่อยด้วยนะครับแต่ เรื่องใหม่ล่าสุดนั่นก็คือเรื่องของอันโตนี่ครับ เอเย่นของอันโตนี่บอกว่าเอโตนี่นั้นพร้อมที่จะสู้ต่อในซีซั่นใหม่ครับเอเย่นก็บอกว่าผมได้เห็นข่าวลือเรื่องของอันโตนี่แล้วเกี่ยวกับการย้ายทีมแบบยืมตัวแต่แผนการของเขายังชัดเจนคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ต้องการอยู่กับแมนยูต่อไปแล้วก็มุ่งมั่นกับแค่แมนยูเท่านั้นแล้วก็แจ้งกับสโมสรไปแล้วด้วยครับ อ้างอิงจากผู้สื่อข่าวอย่างฟาบิโซโรมาโน่นะครับบอกว่าอันโตนี่ไม่ได้มีความต้องการอยากจะย้ายออกจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่สอดคล้องไปเรื่องเดียวกันกับเรื่องของเอเย่นของอันโตนี่ด้วยครับ นะฮะเอาอีกสักหน่อยเรื่องให้มันชื่นใจหน่อยครับฟาบิโซโรมาโน่พูดถึงอามัดเดียโลนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับแมนยูในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าครับเนื่องจากว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นมองว่าอามัดเป็นผู้เล่นคนสำคัญของทีมนะครับ อดีตนักเตะของแมนยูซะหน่อยครับอย่างราฟาเอลฟารานครับยืนยันในการย้ายไปร่วมทีมโคโมนะครับทีมน้องใหม่ในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีนะครับโดยที่มีการบรรลุข้อตกลงเรียบร้อยในฐานะของนักเตะฟรีเอเจนต์โดยที่วารานจะทำงานภายใต้การคุมทัพคุมทีมของเชสฟาเบกัสและเซ็นสัญญา 2 ปีถึงมิถุนายนปี 2026 บวกกับออปชั่นในการขยายสัญญาเพิ่มอีก 1 ปีนี่หมดแล้วนะครับสำหรับความเคลื่อนไหวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่หยิบมาฝากกันในคลิปนี้นะฮะเป็นยังไงบ้างครับเรื่องของตลาดซื้อขายวันนี้มองยังไงบ้างหลักๆไฮไลท์คงเป็นเรื่องของบังบัตนั่นแหละนะครับที่มีความคืบหน้าออกมามากขึ้นนะครับสเพ่ระส่งท้ายครับที่อยากจะพูดถึงเรื่องของแมตช์พิเศษเกม BG กับดอร์ทมุนด์นะครับเป็นการอุ่นเครื่องในช่วงพรีซีซั่นของบริษัทดอร์ทมุนด์นะครับมาเมืองไทยแล้วก็ไปต่อเล่นกับเซเรโซโอซาก้านะครับเมื่อวานหลายๆคนดูการถ่ายทอดสดไปแล้วนะครับ BG ต้องใช้คำว่าถล่มดอร์ทมุนด์ไป 4-0 แต่ผมกำลังจะพูดก่อนเชื่อว่าหลายคนก็คงรู้อยู่แล้วเราก็รู้ทั้งรู้นี่พูดกันแบบความเป็นจริงไม่ได้พูดแบบแนวอวยกันหรือว่าแนวไปเกรียนใส่กันนะครับคือดอร์ทมุนด์ที่มา 1มันก็เป็นการเริ่มต้นในการพรีซีซั่นของพวกเขาด้วยนะครับดังนั้นเกมแรกๆยากเสมอสภาพร่างกายที่มันไม่ค่อยได้นะครับมันก็ยากเสมอนะครับ ตัวผู้เล่นที่เล่นในเกมระดับทีมชาติมายังไม่ได้เข้าสู่แคมป์นะครับแล้วก็ความเข้าใจกันเมื่อวานก็ต้องบอกว่าลูกเกมของดอร์ทมุนด์เนี่ยเล่นกันต่างคนต่างเล่นนะครับแล้วก็เล่นกันแบบสเปซสปะดังนั้นผลการแข่งขันเราคงไปคาดหวังไม่ได้หรอกครับว่าโอ้โหทีมจากเมืองไทยอัดทีมจากเยอรมันบุนเดสลีกาไป 4-0 คงไม่ใช่แบบนั้นแต่สิ่งที่ผมกำลังจะพูดถึงก็คือว่า 1 ถ้าเอาในตัวสโมสรอันนี้ผมต้องบอกว่าต้องขอชื่นชม BG มากๆจริงๆว่า มาแบบจัดหนักจัดเต็มในฤดูกาลใหม่แบบจัดเต็มมากนะครับไม่ว่าจะแง่ของอัฒจันทร์เต็ม4ด้านมาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วในทุกๆด้านหรือแม้กระทั่งว่าสิ่งที่พวกเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จในแง่ของถ้วยรางวัลแล้วก็ผลการแข่งขันหรือว่าผลงานที่ออกมาถูกแฟนบอลวิพากษ์วิจารณ์อยู่พอตัวอันนี้ก็ต้องพูดตามตรงครับ คำในเน็ตที่เขาใช้คำว่าจงกลมอะไรก็แล้วแต่มันเป็นสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้นะครับแล้วก็ปีที่แล้วมันก็เกิดอะไรขึ้นหลายอย่างกับ BG มากมายนะครับ แต่เกมพรีซีซั่นที่พวกเขาเล่นกับดอร์ทมุนด์ในแง่ของวิธีการอันนี้ต้องชื่นชมว่าโค้ชเทกุแล้วก็ทีมงานทุกอย่าง จากสิ่งที่แสดงให้เห็นออกมาคือเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจวิธีการที่เล่นที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับจังหวะการเล่นที่ดุดันเกรี้ยวกราดมากขึ้นจังหวะการ press การวิ่งการไล่ต่างๆถือว่า เรียกว่าปรุงแต่งมาจากซีซั่นที่แล้วเยอะนะครับเดี๋ยวดูเข้าสู่ซีซั่นปกติแล้วเนี่ย BG จะมาได้ดีขนาดไหนนะครับเพราะว่ามันก็ยังมีกระดูกชิ้นโตในลีกที่ผลงานดีทีมแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ทีมอย่างการท่าเรือหรือแม้กระทั่งทีมเบอร์ใหญ่ในปัจจุบันอย่างทรูแบงคอกนะครับอันนี้ก็ต้องน่าดูนะครับในแง่ของวิธีการนะครับเดี๋ยวดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าเล่นกันแบบนี้แล้วคงจะมีคอมเมนต์จากฝ่ายบริหารจาก อะไรต่างๆนานาของทาง BG เยอะแหละนะครับจากซีซั่นที่แล้วและโค้ชเทกุก็คงทำการบ้านมาอย่างดีทีเดียวก็ถือว่าเริ่มต้นได้สวย ได้ผลการแข่งขันและที่สำคัญที่ผมอยากพูดคือได้มูลค่า ถ้าเราจะพูดคำว่ามูลค่าจะพูดถึงคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกพูดถึงณปัจจุบันสำหรับ ประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นที่สนาม BG เมื่อวานนี้นี่แหละคือคำว่าซอฟต์พาวเวอร์ของวงการฟุตบอลโดยแท้นะครับไม่ว่าจะเป็นในแง่ของการโปรโมทในแง่ของการทำกิจกรรมในแง่ทุกแง่ครับทุกคนครับคือมันเกิดขึ้นหลายเด้งมากเมื่อวานเพราะว่า BG ดันอัดดอร์ทมุนด์ไป 4-0 คือถ้าแพ้ 0-1 0-2 0-3 0-4 0-5 อะไรก็แล้วแต่มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบนหน้าสื่อปกติแต่สิ่งที่โบนัสจาก ท่านประธานสโมสรได้รับกลับไปโบนัสจากฝ่ายบริหารได้กลับไปโบนัสที่ BG ได้กลับไปคือ เนื้อที่บนหน้าสื่อทั่วโลก ทั่วโลกครับทุกคนครับทั่วโลกฟุตบอลรายงานหมดแล้วก็กลายเป็นว่า ไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างชาติไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ได้โฟกัสจับจ้องว่าอะไรวะนี่คือทีมอะไรวะทีม BG ปทุมยูไนเต็ดอันนี้ก็ต้องว่าตามเขาไม่ได้รู้จักเรานะครับ ประเทศไทยมีลีกแบบนี้ด้วยเหรอประเทศไทยมีไทยลีกดีขนาดนี้ด้วยเหรอประเทศไทยมีสนามที่สวยแบบนี้ด้วยเหรอ เมื่อวานภาพทุกอย่างออกไปหมดเลยนะครับเรื่องผลการแข่งขันเรื่องนึงครับแต่ว่าสิ่งที่ผมสนใจและสิ่งที่ผมชื่นชมมากๆก็คือแนวความคิดครั้งนี้ที่เรียกว่าดึงเอาดอร์ทมุนด์มาอุ่นกับ BG ไม่ได้อุ่นกับทีมชาติไทยเหมือนสมัยก่อนนะครับไม่ได้อุ่นกับ Thailand 11 เหมือนที่เคยเป็นมาในทีมต่างประเทศมาแต่อุ่นกับทีมในระดับสโมสรและทีมจากบุนเดสลีกาอย่างดีกรีอย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์โอ้โหต้องบอกว่า ภาพออกมาประสบความสำเร็จเรียกว่าประสบความสำเร็จมากๆจริงๆไม่ว่าเม็ดเงินครั้งนี้จะลงทุนไปมากขนาดไหนก็ตามแต่สิ่งที่มันจะ return กลับมานี่ต้องบอกว่าโอ้โหประเมินค่าไม่ได้ครับคนเต็มสนามฝนตกก็แล้วอะไรก็แล้วสนามออกมาเนียบอันนี้ ชื่นชมจากใจจริงครับว่านี่สิฟุตบอลไทยที่กำลังจะเดินทางยกระดับกันขึ้นมานะครับหลังจากนี้ มันก็อาจจะไม่ใช่แค่ ทีมดอร์ทมุนด์และมันก็จะมีหลายๆทีมในยุโรปที่อาจจะมีการมาอุ่นเครื่องอะไรให้เราได้เห็นกันมากขึ้นทีมเบอร์ใหญ่มากขึ้นโอ้ต้องบอกว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์ของวงการฟุตบอลอย่างแท้จริงครับขอชื่นชมจากใจจริงนะตรงนี้ครับคุณผู้ชมครับ ทิ้งท้ายครับคุณผู้ชมกับทริปแดงเดือดครับ ท่านใดสนใจอยากไปดูเกมฟุตบอลแดงเดือดที่โอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยกันนะครับ31 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนะครับเรากำลังจะปิดทริปแล้วครับเดี๋ยวทำวีซ่าไม่ทันนะครับถ้าได้สนใจเรียนเชิญเลยนะครับไปดูเกมที่แมนยูเปิดบ้านเล่นกับลิเวอร์พูลนะครับ31 สิงหาคมถึง 7 กันยายนนะครับค่าทัวร์ค่าทริปครั้งนี้ 155,000 บาท 155,000 บาทนะครับนอกจากไปดูบอลแล้วนะครับเราไป stadium tour ที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับมี เที่ยวตอนบนด้วยนะครับมีแวสกอตด้วยนะครับเที่ยวเอดินบะระคาสเซิลนะครับไปสโตนเฮนจ์นะครับไปช้อปปิ้งวิสเตอร์เอาท์เลทนะครับไปช้อปปิ้งกรุงลอนดอนด้วยกันนะครับไปเที่ยวด้วยกันไปปาร์ตี้ไป hang out ด้วยกันนะครับ Fluke Family จับมือกับพี่ชัยสรุปวิทูวินิตแล้วก็บริษัท BC Journey ดูแลคุณผู้ชมตลอดทั้งทริปนะครับถ้าใครสนใจโทรสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับที่ 065-158-5165 ครับ 065-158-5165 หรือว่า add ไลน์มาคุยกันก่อนก็ได้นะครับที่ Y1 Y111 ครับ Y1 Y111 นะครับเรียนเชิญเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านครับคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ